สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อยค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้เป็นอาหารบ้านๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำเค้กช็อกโกแลตกันค่ะ นี่ค่ะ เปิดตำราทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าป้าทำออกมาเนี่ย จะเหมือนในสูตรที่เขาให้ไว้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากช่องของป้าด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยละค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมก็เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันไปทีละขั้นตอนก็แล้วกันนะคะ ค่ะ เรามาทำในส่วนแรกกันก่อนนะคะ ก็จะมีผงโกโก้นะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะ เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ นมข้นจืด น้ำเปล่า น้ำตาลทราย เนย แล้วก็ไข่แดงค่ะ เนื่องจากว่าเขาเป็นช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ เราจะต้องนำไปตั้งไฟก่อนค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มจากนี้เลยค่ะ นม น้ำเปล่า ผงโกโก้ค่ะ น้ำตาลทราย อันนี้ป้าจะใส่ไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ อ่า เหลือไว้ตีกับเนยนิดหน่อยนะคะ อ่า แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ นี่แหละค่ะ เราจะเอาไปตั้งไฟให้ละลายก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลกับช็อกโกแลตเนี่ยละลายค่ะ เพราะว่าเขาเป็น ช็อกโกแลตสำเร็จรูปนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ละลายดีแล้วนะคะ ป้าก็จะใส่ไข่แดงไปหนึ่งลูกค่ะ สูตรนี้นะคะ จะไม่มีผงฟูค่ะ จะสังเกตว่าขอโทษนะ มือป้าเป็นแผลนิดนึงค่ะ เพราะว่าน้ำมันกระเด็นรดนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราก็พักไว้นะคะ อันนี้เราจะพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตีเนยสดนะคะ น้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ ให้เข้ากัน เนยเขาจะแข็งไปนิดนึง ป้าเปลี่ยนภาชนะค่ะ อันนั้นเขากว้างไปจะกระเด็นค่ะ ค่ะ จะตีให้พอขึ้นฟูนะคะ สำหรับสูตรนี้เขาใช้เนยนะคะ จริงๆใช้น้ำมันก็ได้ นี่ว่าใช้เนยก็ทำตามสูตรเลยค่ะ ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ให้ขึ้นฟูเบาๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ใส่ไข่แดงลงไปนะคะ ไข่แดงตรงนี้ก็สามฟองค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยช็อกโกแลตที่เราผสมไว้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็มาร่อนแป้งใส่ลงไปค่ะ ค่ะ แป้งผสมกับเบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็ร่อนลงไปค่ะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีเราก็พักไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปตีไข่ขาวกันค่ะ แล้วก็จะมาตีไข่ขาวนะคะ ให้ตั้งยอดนะคะ กับน้ำตาลค่ะ ค่ะ ตีให้ตั้งยอดอ่อนเลยนะคะ ตีไปให้ตั้งยอดอ่อนเลยนะคะ แล้วถึงค่อยๆใส่น้ำตาลลงไป ทีนี้เราก็จะค่อยๆใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ สูตรนี้นะคะจะตีไปจนกว่าตั้งยอดแข็งนะคะ นี่ค่ะก็ใช้ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ป้าก็ไปวอร์มเตาอบไว้นะคะ ทีนี้เราก็จะเทส่วนผสม นะคะ ที่เราผสมไว้เนี่ยค่ะ ลงไปในไข่ขาวเลยนะคะ แล้วก็คนตะร่อมให้เข้าๆกันนะคะ ป้าใส่กลิ่นวานิลาไปด้วยค่ะ ค่อยๆคนไปนะคะ คนรอบนอก คนรอบในนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ฟักก้นขึ้นมาค่ะ ป้าเคยทำครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ คราวนี้นึกอยากทานก็เลยเอาสูตรนี้มาทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ สูตรนี้นะคะไม่ใส่ผงฟูค่ะ แต่ว่าก็เนื้อเบาฟูนะคะ เพราะว่าทำแบบแบบเก่านะคะ แบบสมัยก่อน ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เตรียมพิมพ์มาได้เลยค่ะ เนื้อเขาจะเบาฟูนะคะ สำหรับพิมพ์นะคะ ของป้าจะเป็นพิมพ์วงกลมนะคะ เราก็จะรองด้วยกระดาษไขค่ะ ก็โดยการที่เอากระดาษไขมานะคะ พับเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ทบกันนะคะ สัก สามสี่ ทบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไปที่สุดจุดศูนย์กลางของอ่า พิมพ์ค่ะ ก็ตัดไปค่ะ อ่า อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้รูปวงกลมเป็นก้นของเขาค่ะ ก็จะพอดีเนาะ นี่ค่ะ ตรงขอบนี้นะคะ จะทาเนยขาวก็ได้นะคะ อันนี้ป้าไม่มีก็ไม่ไม่ได้ทานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใช้มีดช่วยก็ได้ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็เทขนมลงไปเลยค่ะ อันนี้เขาอาจจะเหลือนิดหน่อยป้าก็จะใส่เป็นถ้วยนะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ หนึ่งพิมพ์กับอีกสี่ถ้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปอบค่ะ ป้าเอาไปอบที่ไฟล่างบนนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที หรือว่าจนกว่าจะสุกค่ะ ส่วนสี่ถ้วยนี้เดี๋ยวป้าไปนึ่งค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วกลับมาดูกันนะคะ เรารอเค้กของเราสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำหน้าช็อกโกแลตกันนะคะ หน้าช็อกโกแลตเนี่ยเป็นช็อกโกแลตสำเร็จรูปนะคะ จริงๆเนี่ยเขามีความหวานอยู่ในตัวแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้อง มาใส่เนยใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ แต่ป้าต้องการให้หน้าเขานิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ เราก็จะใส่เนยจืดค่ะ น้ำตาลทรายไปนิดหน่อย แล้วก็เนยเค็มค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เค้กของเราสุกนะคะ เราก็จะนำไปละลายนะคะ บนเตาค่ะ อันนี้ป้าใส่ไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ยังมีเม็ดมะม่วงนะคะ ซึ่งป้าก็จะไปบุบหยาบๆไว้โรยบนหน้าช็อกโกแลตนะคะ ถ้าชอบเป็นเม็ดก็โรยเป็นเม็ดก็ได้นะคะ แต่ป้าทำแบบละเอียดละเอียดนะคะ ไม่ละเอียดมากคือโทษค่ะ หยาบๆค่ะ สี่ถ้วยนี้ป้านึ่งเอานะคะ เตาอบของป้าก็ไม่ได้ว่าได้มาตรฐานซะทีเดียวนะคะ แต่ก็อบมาก็โอเคนะคะ ตอนนี้ได้ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ เช็คดูเขายังไม่สุกค่ะ แต่เค้กนึ่งของเราสุกแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้เค้กของป้าก็สุกแล้วนะคะ ป้าใช้เวลาไป ห้าสิบ นาทีทีเดียวค่ะ นะคะ อันนี้จะสังเกตว่าข้างๆเนี่ยเขาล่อนออกมาแล้วนะคะ หน้าเขาอาจจะไม่สวยนิดนึงตรงนี้ เพราะว่าเขายังไม่สุกแล้วป้าไปกดๆเลยแตกเป๊ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราจะออกจากพิมพ์ค่ะ ป้าช่วยเขาสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ว้าว ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ให้เย็นสักครู่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรารอเค้กของเราเย็นเราไปตุ๋นช็อกโกแลตกันค่ะ ป้าจะตุ๋นไปบนน้ำเดือดนะคะ เอาไปตั้งไฟเกรงว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ ก็ค่อยๆตุ๋นไปจนช็อกโกแลตละลายก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ป้าก็จะตามด้วยเนยค่ะ แล้วก็คนให้เนยละลายนะคะ พออุ่นๆเราก็ไปราดบนช็อกโกแลตได้เลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาราดนะคะ บนช็อกโกแลตของเราเลยค่ะ บนเค้กค่ะ ไม่ใช่บนช็อกโกแลตนะคะ บนเค้กค่ะ อืม ค่ะ อันนี้เขาก็จะหกลงมานะคะ เราก็ เก็บไปนะคะ ป้าเองเนี่ยทำก็ไม่ค่อยจะเก่งหรอกค่ะ บางคนเขาต้องใช้ เขาจะเกลี่ยเก่งนะคะ เขาจะมีไพ่สำหรับเกลี่ย ต้องรีบทำค่ะ เดี๋ยวเขาเย็นและจะแข็งนะคะ ค่ะ ส่วนที่เขาเลอะๆนะคะ ป้าก็เช็ดออกนะคะ เอาไปใช้ใหม่ได้ค่ะ ส่วนที่เป็นถ้วยนะคะ ก็ตักราดลงไปค่ะ ค่ะ อันนี้ป้าก็จะแต่งด้วยถั่วนะคะ โทษค่ะ ไม่ใช่ถั่วเม็ดมะม่วงค่ะ มากน้อยก็ตามชอบได้เลยนะคะ ข้างๆเดี๋ยวค่อยเก็บเอาทีหลังค่ะได้ค่ะ พอเขายังไม่แข็งตัวเนี่ยค่ะเขาก็จะ นี่ค่ะในที่สุดเค้กช็อกโกแลตของป้าก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับสูตรในหนังสือเล่มนี้นี่ขอบอกว่าเป๊ะจริงๆค่ะแต่ป้าเนี่ยไม่ใช่มืออาชีพเพราะฉะนั้นทำออกมาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเราจะพักช็อกโกแลตของเราไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะหรือจะข้างนอกก็ได้ค่ะให้เขาเย็นสนิทสัก สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วเราก็มาเก็บด้านข้างกันให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ของป้านี่ไม่ใช่มืออาชีพนะคะก็ดูจะเลอะๆสักนิดนึงค่ะนี่ค่ะเค้กช็อกโกแลตอร่อยมากๆเลยละค่ะลองทำรับทานกันนะคะทำกินทำขายได้เลยค่ะหนังสือเล่มนี้นี่สุดยอดจริงๆค่ะเป็นของแฟนลูกสาวคนเล็กนะคะซึ่งเขาเรียนทางด้านนี้มาค่ะอุ๊ยโทษค่ะโทษค่ะ นี่ค่ะป้าทำหลายอย่างแล้วนะคะเขาเป๊ะมากๆเลยเพราะว่าเป็นอาจารย์ที่สอน เกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงนะคะทำตำราเล่มนี้ขึ้นมาค่ะลองทำรับทานกันนะคะและพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ รออันใหญ่เย็นไม่ไหว สุดยอด